ครับสำหรับข่าวนี้นะครับ สาวธัญญานะครับ ได้อุ้มน้อง ลียานั่นเองนะครับควงเป๊กนะครับ
ลียา
ออกงานพร้อมหน้ากันนะครับสามคนพ่อแม่ลูกครับ รับสัมพันธ์ดีขึ้น แต่อ้ำอึ้งครับว่ายัง return หรือเปล่านะครับเขินที่สื่อเนี่ยซักว่าจะปั๊มลูกคนที่สองนะครับแย้มว่าตอนนี้จะมีงานละครของช่อง3เร็วๆนี้แล้วนะครับ
ก็ถ้ามองถึงความสัมพันธ์นะตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ก็แบบ เหมือนจะมีความคลุมเครือกันยังไม่ชัดเจนว่าโอเคกลับมา return กันดีหรือยังหรือว่ายังไม่ love กันหรือเปล่าตรงนี้ก็ เราต้องมาเป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้ไหมนะคุณพี่นะ
ครับแต่ว่าในการสัมภาษณ์นะครับ รายการหนึ่งนะครับ เป็นในรายการโทรทัศน์นะครับ ก็มีการสัมภาษณ์ถึงของคุณธัญญานะครับ
อืม
สำหรับตรงนี้นะครับดีเจบังชีว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างแล้วของตอนนี้นะครับ ข่าวก็คุณธัญญาเนี่ยบอกว่าผมงงเหมือนกันนะครับ ว่าเขาบอกว่าเขาอะซื้อบ้านอยู่ติดกันนะครับสำหรับตรงนี้ผมก็เลยงงว่า
อืม
เอ้า แล้วทำไมไม่ย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเลย
บ้านติดกันประตูต่อกันหรือเปล่าคุณพี่
มีรั้วติดกันหรือเปล่ายังไง
จ้าหลังบ้านเตียงหรือเปล่า
นะครับ แต่บอกว่ายังแยกกันอยู่นั่นเองนะครับ
อืมแล้วทีนี้ นักข่าวก็มีโอกาสได้ไป กระเซ็กข่าวนะกับคุณธัญญาว่าแล้วน้องลิยาจ้ะเห็นหน้าตาสวยงามเลิศอยู่นะนางคนนี้ก็โอเคเป็นดาราเด็กได้ว่าเราจะรับโฆษณาบ้างหรือเปล่า
แล้วธัญญาบอกว่าไงครับ
คุณธัญญาบอกว่าอันนี้นะคะมันก็ต้องเป็นโอกาสนะมันเป็นโอกาสทางผู้ใหญ่ว่าจะโอเคป้อนงานให้น้องหรือเปล่าแต่ทางที่ดีก็คือว่าคือน้องน้องลิยาจะมีนิสัยว่าเอาใจตัวเองนิดนึงนะคุณพี่แล้วแบบว่าถ้าเกิดรับงานไปกลัวจะแบบไปวีนในกองอะไรอย่างเงี้ยจ้า
รู้ลึกรู้ดีจริงๆเลยนะครับ
ก็อาจจะง่ายนะจ้าไม่ได้เต้านะจ้า
ถ้าจะฟ้องอะไรก็ดีเจบังชีนะครับ
จ้า ว้าอย่าฟ้องนะจ้าน่ารักอ๋อคนนี้ก็ ส่วนเหมือนงานละครของคุณธัญญาก็น่าจะมีเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าคือทางผู้ใหญ่ก็มีการติดต่อมาแล้วนะฮะ
เรียกว่าตอนนี้คือกลับมาอยู่เมืองไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับคุณธัญญานะครับ
น่าจะ ใช่อย่างนั้น ก็ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้นะฮะแบบว่าให้ประคองรักกันไปเรื่อยๆดีที่สุด
ครับแล้วก็หวังว่าจะกลับมาคืนดีกันนะครับ แล้วก็มาอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกนะครับ ทั้งคุณเป๊กนะครับ คุณธัญญาแล้วก็น้องลียานั่นเองนะครับ
ฮะ
ก็เป็นข่าวที่คาดว่าจะดีขึ้นดีขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวสุขสันต์ได้กับข่าวนี้นะครับ ของคุณธัญญานะครับขอบคุณข่าวจากไหนครับดีเจบังชีครับ
จากสำนักข่าว INN นะครับที่เสนอข่าวแซ่บๆเป็นข่าวแรกของเราวันนี้เลยอ่ะ
ให้รู้ว่า